สำบายดีพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อีหล่า FC พอหยุดแม่ติงเพิ่นเหมา
เพิ่นเหมาเมดแล้วพี่น้องนี่
หมดแล้วจะแม่นเพิ่นดีคักซะ
แต่ลูกพอดีลูกๆได้กินแรงพอดีกำลังย่างใส่แรง
เพิ่นจะแม่นดีคักให้พ่อค้ากำลังเร่งเฮา
ลูกไก่ว่าให้เอาอั่น น้ำปะนะมาบ่มาติวะ
นี่เด้ปิ้งหมูนี่
ย่างมาแล้ว
ติดจังไหนเนี่ย
เอารถเอารถละนี่นี่ถุงเอา
เอาเลย ทอดหรือยัง เอาที่ทอดแล้วใส่เอาเลย
เอ้ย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 เอาเลยเอาเลยเอาน้ำจิ้มบ่
จิ้มบ่
เอาไปให้ก่อน
โอ้เอาให้น้ำโม่บ่
จ้า
เขาบอกไปอีก
เอาไปอีกเอาไปกินเอา
เพิ่นเหมาเหรอแม่เอาไปกินเลยเพิ่นนั่นเดี๋ยวเอาไปเหยียบเอาเลยอิหยังก็ได้เอาไปเลย
เอาไปกินน้ำเอาไปให้ อาจารย์นิกรน้อยน้ำไปให้
พี่น้องเพิ่นเหมาแล้วเอาไปเลย
กินน้ำอิ่มอิ่มได้กับเขาวไปแล้วล่ะ
ไปแล้วจ้ะแม่
นี่
มาเบิ่งเอาอีกเด้อนี่เด้อนี่กำลังขึ้นรอบสองนี่
ปลาทู ปลาทูกับฮ้อนฮ้อน
จ้า
เพิ่นเหมาแล้วหมดแล้วเด้นี่ห้าพันกว่าคะแนนมื้อนี่จังใส่แล้วกำลังหัดให้กันอยู่เลยเพิ่นเพิ่นฮะ
มันมันๆ
คืนเนี่ยเมื่อคืนนี้เพิ่นพอไอ้นี่แหละวันนี้ปักปักหมุดมันเป็นสีดำเพิ่นเลยบอกว่า อยากให้เปลี่ยนปักหมุดเป็นสีเหลืองเฮ็ดบ่เป็น
ตัวหนังสือติ
แม่นปักหมุดเลขบัญชีแหม
นี่ปรับบัญชีอะไรกี่ติ
แบบมันสิมีมันสิมี FC เพิ่นมาเขียนเลขบัญชีแฝดจ้ะแล้วบัดนี้มันพอปักไปมันเป็นสีดำเพิ่นเลยบอกว่า ให้พ่อยุดสอนนะให้ปักเป็นสีเหลืองว่าซั่น
เบิ่งกัน
เดี๋ยวคันไล่จังจังมาให้พ่อยุทธเบิ่งให้ล่ะแฟนนั้นอาจารย์นิกรน้อย ลูกกำลังลงลัง
บ่เข้าใจ
ไว้รถไปก่อนพี่
นี่เสาปากถังมึงนี่แม่งรถแปดรอบเหยียบที่ก็แตกหมดหรอก
ไม้ดิมาหาไม้อะหาไม้ไม่ไม้ก็เหล็กก็ได้
หลงหลงหลง ไปเบิ่งไปเรียกเบิ่งสิเอาลูกชิ้นก็มีแนวกิน FC เพิ่นเหมาแล้วทันได้กินข้าวพ่อหลอด FC เพิ่นเหมาพ่อหลอดถ้าไปเบิ่งเอาแนวกิน
ไปนอนอยู่พุ่นแล้วเลาะเมมพุ่นขนาดฟ้าแตกเขากระเตื้องมาให้สามลังมาโหลด
ว่าเจ้าได้แนวกินไปอ้ายแนวกินอ๋ออ๋อ
แต่รถเข็น
ตอนน้ำกันเบิร์ดเดอร์สู่มีข้อแม่ว่า ใส่ใดได้แต่ต้องเธออยาอยาลากอยาลากใด
ไปเอากับเขาวเด้อบอกพ่อรัดไปเอาแม่น
มันละลากปลั๊กไฟไปเครื่องปั่นไม่ได้หรอก
นั่นเล่าอยู่ไสบุ FC เพิ่นเหมาให้แล้ว
แล้วมันตายไว้
เอาลง
ย่างแหนมปลาให้ลูกสาวเจ้านะ
นั่นแหละ เอาไปกินแรง
กินหมดบ่ล่ะลูก
กินสองคน เอาเพื่อหมูนั่งกับอายนั่งอยู่ข้างนอก
กับไผ ลูกชิ้นเด้มาเอา
ทุกที่สิซื้อไปกินตอนนี้เหรอไปกินตอนนี้เลยเหรอ
ถือมาถือเอาเลย
พออยู่ไปฝากกันนะมาแม่มาเร็วๆนะหนูอยากกางเต็นท์แล้วค่ะ <laughs> ถ้าแม่ได้ยินคลิปนี้ก็บ่เอาซ้ำนี่ล่ะป้าถ้าได้ยินคลิปนี้ก็มาไวๆเนี่ยหนู
ถุงแหม
บอกกันหมู่ที่เขาบ่ทันได้กินก็บอกเขามาเอาเด้อล่ะไป
อยากกาง
ไปบอกเขา มาเอาไปกิน
ป้าเอา
โอ้จะรุด
มันไฟร้อนติพ่อลุง
อืม
เอาออก เอาออกโลดเออ
มันหมูหมู
โอ้มันหวานนำ
นี่เป็นเนื้อไก่
นี่หมูแบบนี้นี่เป็นแซ่บก็หมู
นี่แหล้วมันเป็นตาแซ่บอืม
แซ่บก็ตัวแบนๆเนาะตัวนี้มันติดตาม
แม่น
นั่นแหละเจ้าเบิ่งว่าสิเป็นหยังคนต่างๆ
สั้นเนาะ แบบนี้สร้างแบบนี้ไปขายดีกว่าเฮา
เออกินเลยชนิดรุนแรงอยากกินชนิดรุนแรงเลยบ่ได้
แม่ไก่ เจ้ากินไก่บ่ได้มาเอาปลาทูนี่ เอาแล้วบ่
เขากินเรื่องไปยังมันแซ่บวันนี้รสชาติมันดี
แกเสียต้องอยากแก้
อันตับหมดไปพ่อลุง
ตับยัง
สิเอาตับ
ยังยัง
อยู่ ตับไว้ท่ากิน
ซึ่งเราอาบน้ำมันปิดห้องพร้อมน้ำก็จักน้ำหยังแหน่อักเสบพร้อม
เอานี่ใส่นี่ไปบ้างปลาทู
เย็นแล้วบ่
เป็นตาป่นแซ่บแท้
อาบมันแล้ว
คนแซ่บมันมัน
อืม
ป่นคือบ่ป่นบักพริกเขียวก็มีใส่ถุง
มันมันมันแซ่บเลยมัน
ตำป่น
ปลาทูใส่ถุงไว้
โคกเจ้า
ลุกแล้วพ่อลุงไฟลุก
ใส่หมู
ครับน้ำหรือขาดน้ำ
ตำแจ่วตำบักพริกตำนี่ลวกผัก
ว่าสิได้ ว่าสิได้เมียเตรียมของลงมื้ออื่นเช้าอยู่เว้ย
พ่อค้าใจน้อยติ
เออพ่อค้าใจน้อย
พ่อค้าใจน้อยแล้วย้านบ่ได้ขาย ยังว่าใจเย็นๆเดี๋ยวพอหยุดตื่นให้อั่นพอหยุดไล่พี่น้อง FC เพิ่นใจดีอยู่ดอกคันโดนเพิ่นก็เหมาให้
นี่เลยพูดจะเมา
นี่เห็นบ่
ว้ายหมอจะบอกจังได
เอารถพอรัดนี่ FC เพิ่นเหมาให้แล้ว
จังไดครับ
ได้หมดเลย
อันที่แล้วกันมีอันนี้แหละกับลูกชิ้นนี่
หมู
กับปิ้งหมู
เอาแหนมปลามาเอาแหนมปลามามันย่างกันนะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับผม
ย่างแหนมปลาขึ้นมัน
ผมบริไปด้วยกันเลยปะ
ใจจ้าให้มันสุกก่อนเด้อ
กำลังปิ้งอยู่พ่อเอา
เอาแบบไหนแบบบ่ย่างหรือแบบแบบย่าง
บอกกันแม่อันนั้นแฟนนั่นพ่อพ่อโกมาเอานำแหน่เด้อ
หมดยัง ครับผม
นี่ถุงเอา
เดี๋ยวอันเจ้าของจะเอาอันนี้หรือเอาแหนมปลา
เอาแค่นั้นแหละ
เอาแค่นี้นะขอบคุณมาก ๆ นะครับผม
เอาอันลูกชิ้นนำนั่นจ้ะ
ลูกชิ้นเอาได้เลยเด้อ
ทอดแล้วจ้ะหยิบเอาเลย
ทอดแล้ว เอาใส่น้ำกันก็ได้
เอาไป
บอกกัน
ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ คุณแม่ FC ครับผม
ขอบพระคุณ FC เพิ่นใจดีคักบ่เพิ่นเหมาให้ทีมงานหมดเลย
ขอให้
ลำลำรวยรวย
ร่ำรวยเลยครับผม
บอกกันแม่นั่นแล้วมาเอาน้ำเด้อพ่อ
ครับผม บ่บ่แม่นั่นน้ำเอา
ไอ้แฟนนั่นแฟนพ่อโก้
อะไร
พ่อหยุดกำลังสิเป่าอั่นวัดให้แม่ไก่
จะบอกไปนะว่าพี่พิซซ่ายังน้ำปัง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง